วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามีทางภาคอีสานด้วยนะคะ มีขึ้นอยู่ในธรรมชาติ เราจะคุ้นเคยกับไม้ต้นดีต้นนี้ดีว่าก็จะมีขึ้นทางภาคเหนือนะคะ ไม้ต้นนี้ก็คือต้นกระถินเทศค่ะ หรือชื่อที่เรารู้จักกันดีมากๆก็คือ ต้นดอกคำใต้นะคะ แล้วก็มีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบุหงาอินโดนีเซีย ต้นกระถินเทศหรือดอกคำใต้เป็นไม้พุ่มนะคะ มีใบประกอบแบบขนนก สองชั้น ช่อดอกนะคะ เหมือนกับดอกกระถินเลยค่ะ เป็นกระจุกแน่นๆ เป็นพู่ๆ โชคดีเขากำลังจะเริ่มร่วงนะคะ พอดีเรามาถ่ายทัน ก็เลยจะได้เห็นทั้งดอกแล้วก็ทั้งเมล็ดเขาด้วย ดอกช่อกระจุกแน่นออกที่ซอกใบ มีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนวล มีกลิ่นหอมแรง ผล ผลของเขาจะเป็นฝักรูปทรงกระบอกนะคะ อันนี้ผลเขียว ส่วนผลแก่ ฝักแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าต้นนี้นี่ จะถูก จะผุแล้วก็ถูกหนอน หนอนเจาะไวมากเลยนะคะ เรามาดูสรรพคุณกัน สรรพคุณของต้นนี้นะคะ รากของมันน่ะเขาจะใช้รักษาโรคไขข้ออักเสบ แก้พิษสัตว์กัดต่อย เปลือกมีรสฝาดสมาน แก้ไอ ยางฝาดสมานทำให้ชุ่มคอ แสดงว่าต้นนี้มียาง แก้ไอ ดอกใช้ทำน้ำหอมได้ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจตัวหนึ่ง ทรงพุ่มใหญ่โตมากค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆ อันนี้ก็คิดว่าคงอีกไม่นานก็น่าจะโดนถางละ เพราะว่าแถวนี้เขาจะจัดสรรที่ขายกัน เราเลยรีบเอามาให้ดูก่อนที่มันจะกลายเป็นแค่อดีตไปนะคะ วรากรสมุนไพรก็เลยพามาให้ชมกับไม้รูปงามนามเพาะนะคะ ต้นกระถินเทศหรือต้นดอกคำใต้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชม แล้วก็กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีให้กดให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ